ปาล์มกินข้าว
กินเลยพี่หนูยุ่งอยู่
ฮัลโหลสวัสดีครับใช่อาจารย์ของปาล์มเหรอครับครับผมมีเรื่องหนักใจมากเลยครับอาจารย์ปาล์มวันๆไม่ทำอะไรครับนั่งจดจ่ออยู่กับหน้าคอมครับอาจารย์ครับแล้วผมอยากทราบว่าผลการเรียนของปาล์มตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์แย่ลงเหรอครับครับยังไงผมขอฝากอาจารย์ช่วยดูแลมันด้วยนะครับครับครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่
อะไรเหรอ
เมื่อวานหนูขายของออนไลน์ได้น่าจะแบ่งเบาภาระพี่ได้